ฮังกี้ชาโก ไม่ skill อะไรเลย
แล้วแต่เสด็จพ่อก็เสียความไว้วางพระทัยหลงเทียนชิงพระองค์ การชิงตัวครั้งนี้ลงมือกันหลายพรรคหลายพวกหุ่นเชิดพิษในตำนานก็ปรากฏด้วย หุ่นเชิดพิษเหรอ ใช่มันมีลักษณะยังไง เป็นชายผิวดำร่างแดงผมขาวใช่เด็กอายุสิบสองสิบสามไม่ใช่ ดูจากรูปร่างแล้วเป็นชายฉกรรจ์
อ้าว วักไก่แมงกะพรุน อุ้ยฮาน ว้าวเอเลี่ยน เดี๋ยวนะ ทำไมห่านใหญ่กว่าคนอีก
ข้าบาทเป็น
คนตัว
จัดศักดิ์สิทธิ์ แต่ปัจจุบัน
คนตัวเท่านี้
เอามันไปขังอย่าให้มันติดต่อกับใครได้ ผมต้องเงินกับพวกที่ชิงตัว
เรื่องห่าน ห่าน ห่าน เนี่ย ห่านนี่แบบ ห่านคือตัวละลุ่มตุ้ม
มีเบาะแสไหม ไม่พบเบาะแสพะยะค่ะ
เอ๊ะข้าได้ยินเสียงโดรนกับเฮลิคอปเตอร์ นี่โดรน ข้าก็ว่าเสียงโดรนมาจากไหน มีกล้อง มีกล้องก็ไม่บอกเดี๋ยวได้ข้าล้างให้ เดอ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 เดงให้ยะ
เป็นเพราะข่าวนี้ ที่กำเริบในเวลากระชั้นชิด คนร้ายทั้งสอง มันอาจจะใช้เวลา ลืมห้องบริการนานกว่าเดิม
มาดิ
ไม่ได้ทำโลหิตงามอาจจะไม่ใช่ผู้ตาย ในการเปลี่ยนพระโอสถแต่ละครั้ง ฉันต้องหลั่งเลือด
โจโฮโฮม
ทำเช่นนั้น
บับบับ
คุกคาม
เมื่อกี้ ตัวไส้ข้าบักมันเหรอ เห็นกระ กระฉลามวานไม่เข้ามาตะกี้ เดนทิสซี่เพื่อน เบลลี่งั้นเหรอ ที่กลายเป็นปีศาจไปแล้วว้าว พับกัก ไม่คุณหรอก ราชาไม่คุณว่าบ้าอะไรร้องงั้น ข้าจะซ้อนที่มันโอ้ย เฮ้ย เจ้าจะไม่ยิงตัวข้านะ เฮ้ยทำไมแกไม่ตายง่ายวะ เฮ้ยมันมีแผลด้วย เฮ้ย เจ้าจะไม่ดูถูกข้านะ จึงข้าจะเป็นเอเลี่ยนข้าก็มีเกราะและเป็นหุ่นยนต์ เสร็จแล้วก็ ว่ายน้ำหนีไปนี่ แถมข้าเป็นได้อีกต่างหากไรพวกมนุษย์ แต่ข้าจะฆ่าแกทิ้งซะ เพราะแกเป็นคนทิ้งขยะข้ารู้ ข้าอยากให้พวกแกเข้าใจ การเอาขยะไป รีไซเคิลต่างหากแล้วโดย เดี๋ยวข้าไปทำลายร้านอาหาร ดีกว่า ขอโอ้ย ลืม เฮ้ย มันไม่ยอมให้เราเก็บขยะด้วย อืมข้าจะขอกินแมงกะพรุน ปุ๊บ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  ฮ่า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  ตรงจังหวะเพลงมากเพื่อน อะไรเหรอจ๊ะไอเฮลิคอปเตอร์กูไปตาตะวัน จะบินมาหาผมทำไมครับ คิดถึงผมเหรอบินขึ้นไปครับบินขึ้นไปครับไประเบิดเลยไป ก็ ก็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 ไอหุ่นยนต์โอ้ย ระเบิดตูมปากปากใหญ่หุ่นยนต์เอ๊ะทำไมข้าได้ยินเสียงโอ้ยห่าน ไอโดน ดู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  อย่าบินหนี ข่าวว่าแล้วเจ้าต้องกลับมาที่เดิมแน่โอ้ย ไม่พังเหมือนเฮลิคอปเตอร์ด้วยแต่มันหนีโอ้โห ใช้ได้ข้ามือล็อกเลยยังไม่ได้เหรอ เออ อืมไอโดรนเนี่ยบังอาจ เฮ้ย เสียงหุ่นยนต์ตัวไหนวะ ไม่พังไม่พังไม่ตายไม่ตายไม่ ก็ไม่ตายเว้ย ตูม หานอ้าว จริงเลยดังเฟี้ยววะ โต ไม่ อืม ข้าตายร้อยแล้ววะ โว้ มากันสามตัวเลยเหรอเนี่ย แล้วตัวแรกคืออะไรอ่ะ ไอตัวที่มากับตัวแรกนั่นคือตัวไม่ใช่ไอตัวที่ อยู่ข้างๆเฮลิคอปเตอร์กับหุ่นยนต์คืออะไร มิตรของหุ่นยนต์เหรอทุกคน มันใช่ไหมโอ้โหเฮลิคอปเตอร์มันเห็นแล้ว ว้าวตอนนี้แหละ คือ battle เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย what happened? เอ่อทุกคนมาดูเร็ว ว่าจากนี้เฮลิคอปเตอร์จะทำอะไร ต่อไปว้าว สรุปเฮลิคอปเตอร์ได้แพ้ไปครับ ทีมเฮลิคอปเตอร์หุ่นยนต์แล้วก็เข้าแพ้ แล้วเจ้านี่ ไอ้แค่เอ้ย เอ เอเลียนฉันกับตายเลียนเหรอ ฉันอยู่ข้างๆตู้แอร์ เอเอ เอเอ เอ มันต้องตายสถานเดียวเท่านั้นบังอาจกัดเมื่อกี้ <laughs> นี่มันแค้นกัดจระเข้จนจระเข้ตายเป็นไง มันเป็นแค้น เพราะมันเป็นแค้นส่วนตัวมันต้องตายสถานเดียวเท่านั้น ไอ้จระเข้ เอว โอ้ข้าใครตายแล้วโว้ยข้าใครอ้าไอ้จระเข้ แก แกกัดข้าแกต้องตายแกต้องตาย แกตายซะ ตาย เอ็งตายเอ็งจงตาย ตายเอ็งจง ตายเอ็งจง ตาย โอ้ยโอเค เอ็งจงตาย อย่าไปห้องน้ำเดี๋ยวคนตกใจ เดี๋ยวคนหาว่าข้า ว่าเป็นรถดูดซ่วมอีก หวังว่าตายหมดทุกตัวแล้วนะ ที่ข้าว เออโอ้ไม่ได้